สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการแจกบอท Discord ของผมครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแจกบอท Discord ทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันเลยนะครับ ตามนี้ตามที่ขึ้นในจอนะครับผม ก็ส่วนใหญ่เป็นบอทเพลงนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันเสริมอื่นๆอีกด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่นั้น เราก็ไม่รีรอกันอะไรแล้วนะครับ ไปชมคลิปกันเลย ก่อนจะชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไป let's go โอเคนะครับ ไปไปที่บอทตัวแรกนะครับผม บอท Pekky นะครับ นี่นะครับ ก็วิธีการใช้งานหรือเพิ่มนะครับ ก็กดไปที่ invite bot นะครับผม ในโทรศัพท์มันก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับผม แต่หน้าตามันก็ไม่อาจจะเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เราต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราจะต้องการนำบอทเข้าไปนะครับ เราก็จะเลือกเซิร์ฟที่เราสร้างไว้ test บอททำคลิปนี้โดยเฉพาะแล้วกันนะครับผม เราต้องเลือกรถนะครับผม นี่ต้องยืนยัน โอเคครับ เรียบร้อยนะครับผม เท่านี้บอทก็เข้าไปสู่เซิร์ฟเวอร์ของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปดูนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่เราก็ต้องเชิญบอทให้หมดก่อนนะครับผม ไปที่บอทต่อไปเลย let's go ต่อมาก็เป็นบอท ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ก็จะเป็นบอทแนว ยี่สิบสี่ทับเจ็ด หรือเป็นสร้างห้องเพื่อแล้วก็ง่ายๆนะครับ ใช้ส่งลิงก์เพลงไปแค่นั้นนะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ add to Discord เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมนะครับผม ดังนั้นเราก็จะรีบเลือกนะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับผม ปึ๊บ ให้เลือกรถมอเตอร์ไซค์นะครับ โอเคครับผม นี่เลยก็เราก็เชิญบอทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกสองตัวนะครับผมก็จะไม่ไม่ถ่ายให้ดูนะว่าเชิญยังไง เดี๋ยวก็ไปดูการใช้งานกันเลยดีกว่านะครับผม ไปนะครับ let's go โอเคครับ ก็เราได้เชิญบอทมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็คือบอททั้งสี่ตัวนะครับ เราก็จะมาที่บอทตัวแรกกันเลยนะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ Beta นะครับ วิธีการใช้งานก็คือ เราพิมพ์ไปว่า เอ้ย อะไรเดี๋ยว set up นะครับผม S E T U P ครับผม ไปเลย นี่นะครับ แค่นั้น บอทนี้ก็จะได้สร้างห้องมาให้เราแล้วนะครับ บอท ศูนย์ศูนย์สี่ Music นะครับผม เราจะลากมาอยู่แผงเดียวกันนะครับ ลากมายังเนี่ย โอเคนะครับ ลากมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บอทตัวต่อไปนะครับที่เป็นสร้างห้องนะครับ No one นะครับ เราก็จะใช้เป็นอะไรเนี่ย วงเล็บแบบนี้นะครับ บอกวงเล็บสี่เหลี่ยม ก็ set up นะครับผม แค่นี้นะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า อันนี้ผมยังไม่รู้นะ เพราะผมเพิ่งรู้จักบอทนี้เอง เดี๋ยวลองดูแป๊บนะครับ ถ้าเราไม่รู้คำสั่งว่ามีอะไรบ้าง ให้เราไป help นะครับ ด้วย prefix ของเขานะครับ นี่นะครับผม อ่า นี่ก็คือเราจะต้อง set up music นะครับผม นี่ ก็วงเล็บเหมือนเดิม set set up ขีด มู music นะครับผม แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็เลือกสร้างห้องเลย โอเคนะครับผม แล้วก็ลากมาอยู่ด้วยกัน เรียบร้อยครับผม อีกสองตัวนี้ครับ จะใช้เป็นคำสั่งนะครับผม โอเค เราก็ใช้กันเลยครับผม ด้วยตัวแรกก็คือ Pekky ครับผม เราเลย P L A Y หรือ P ก็ได้นะครับผม แล้วก็ลิงก์เพลงนะครับ นี่ บอทก็เข้ามาแล้วนะครับผม
I give in to
โห เสียงดังมาก
the lesser
โอเคนะครับ เราก็สามารถปรับเสียงบอทได้นะครับผม โอเคนะครับ ถ้าถามว่าวิธีเอาบอทออกยังไงครับ นี่ ตัวนี้ เรียบร้อยนะครับ บอทจะออกไปเลย ถ้าคุณอยากรู้คำสั่งทั้งหมดก็คือ คุณก็ help นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ ก็กดทั่วไปดีจะมีคำสั่งมากมายเลย อันนี้ผมชอบนะ โอเคครับ ไปที่บอทตัวต่อไปเลยครับ Manybaht นะครับ Manybaht แล้วก็ใช้คำสั่งเป็น slash command นะครับผม นี่ เปิดเพลงแล้วก็ลิงก์นะครับ ปึ๊บ นี่ มาเหมือนกันแล้วนะครับผม
I give in to the lesser fight.
วิธีนำออกอ่ะ ก็เหมือนกันนะครับผม
My body aches to be satisfied.
slash command ดูก็ได้ครับ ผม
My weakness.
นี่ออกจากห้อง เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเรามาดูที่บอทสร้างห้องที่ไม่ต้องใช้คำสั่งนะครับ นี่ เราให้ไปเลย ส่งไป นี่ แค่นี้นะครับผม มาแล้วนะครับบทบอทมาแล้วนะครับ อ้าว แต่เพลงยังไม่ดังนะครับ อาจจะเป็นบางทีนะครับผม เราลองส่งอีกทีนะครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับผม แต่เดี๋ยวเขาก็จะแก้นะครับผม เอาไปใช้กันก่อนได้นะ เราไปต่อที่ No One Music นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะกดปิดได้เลยนะครับ นี่
I give in to
เรียบร้อยนะครับ ก็ตามนี้นะผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อจะทำคลิปต่อๆไปนะครับ อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ